ค่อยๆขยับไป ในที่สุดข่อยก็ฮอดแล้ว ข่อยก็ฮอดบ้านไผ่แล้ว เย่ นี่ไง ไป ชึบ 10 ชั่วโมง <laughs> วันนี้ 400 กว่าโลนะคะ ไปกลับก็น่าจะเกือบ 1,000 กิโล โอเค ว้าวเขาออกทริปกัน เขาหมวกคู่ชุดคู่ พี่เขาติด 360 ด้วยแหละ บ้านเดียวกันก็มองตากันลมมาแห้งแท้ หันหินดีดใส่บ้านไผ่15 กิโลเองตัวเนี่ย เดี๋ยวก็ฮอดแล้วอีกจักแป๊บนึงก็ฮอดแล้ว เราก็เช็ดกล้องก่อนนะคะ ให้สะอาดเอี่ยมอ่อง กล้องนี้ด้วย โอ้โห ดูดิฝุ่น ภาพจะได้คมชัด กล้อง เป็นไง ภาพคมชัดยัง คมชัดแล้ว ได้แล้ว เฟี้ยวฟ้าว โอเค เดี๋ยวขอพักกินน้ำก่อนแป๊บนึงเลยเดี๋ยวไปสู้ต่อค่ะ ดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน อันนี้ดับเครื่อง 10 วินะคะ 10 วินะ ดับเครื่องนี่ โอ้ เราขี่มาประมาณ 300 กว่าโลแล้วอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ลุยต่อ โอเค เดี๋ยวเราบิดยาวๆเลยค่ะ เพราะว่าเราพักแล้ว เรียบร้อยดื่มน้ำไปแล้ว เดี๋ยวซัดต่อยาวๆ ซิ่งยาวๆ เพราะว่า นี่ 4 โมงจะ 5 โมงแล้ว จะเย็นแล้ว แต่ตอนนี้คือเราต้องไปซิ่งก่อนนะ ต้องรีบไปก่อน โอเค ได้เวลาซิ่งแล้ว ซิ่งเลย ทีนี้ เบ็ด ไปเลย สัดยาวๆ เติม V Power มาแล้ว จะเต็ม เกี่ยวกันหรือเปล่า <laughs> ไฟแดงค่ะ ติดแงกเลย ไม่ขยับเลย รถติดไรกัน รถติดไรกัน โอ้แดงมาก โคตรแดงเลย โอ้ อ้าวมันไม่มีไฟเขียวไฟแดงแล้วอ่ะ ทำไมไฟมันไม่ขึ้น เขาปิดไฟไว้แฮะ อ๋อเขาปิดทางสงกรานต์ เพราะสงกรานต์เขาก็เลยปิดทางไว้ หลุดมาแล้วก็ตรงได้ยาวๆเลยถึงอำเภอพลแล้ว นี่ไฟเขียวไฟแดงจริงๆด้วย โอ้มันมาไฟเขียวไฟแดงนี้แทน โอ้ ไฟแดง ทันพอดีทันไฟส้ม เอาถึงอำเภอพลแล้วก็เดี๋ยวโนนศิลา สงกรานต์สนุกสนานเฮฮากันไป สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานเฮฮากันไปเลยนะ สงกรานต์ ว้าวเขาออกทริปกันเขาหมวกคู่ชุดคู่พี่เขาติด360ด้วยแหละ เรามีพี่ทัวริ่งนำทางแล้วเราก็ตามเขาไปเลยสิคะ เราเพียวกว่าเขาอีกเพราะว่าพี่เขามีถังไง มีปิ๊บมีปิ๊บ ไฟเขียวไฟแดงแล้วน่าจะ ทางหลวงชนบทโอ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  หลวง ทางหลวงชนบท อ้าว ทำไมมันปรับเวลา เอ๊ะมันมีสะพานอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อประทีปก็มี อ๋ออำเภอบ้านไผ่ ซ้าย เราอำเภอบ้านไผ่ ยัง มือถลอกมือแดงหมดแล้ว เป็นรอยหมดเลย พร้อมออกเดินทางค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ใส่แว่นก่อน เพราะเราต้องใส่แว่นนะคะ งั้นเดี๋ยวแว่นเราจะ คลาดเคลื่อน ใส่สายแล้วก็ใส่ถุงมือ พร้อมออกเดินทางจ้า อีก20 กว่านาที รถเริ่มเยอะละ เราเดินทางกันต่อ พร้อม ออกเดินทาง ใช่ พร้อมเดินทางค่ะ อีก30 นาทีก็ถึงแล้ว คนบ้านเดียวกันจะมองตากันก็เข้าใจดีแม่นบอแม่นบอ มองตากันจะเข้าใจได้ยังไงก็ต้องพูดภาษาบ้านเกิด ถ้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ พ่อแม่ ข่อยเป็นสาวขอนแก่น ยังบ่เคยมีแฟน มันร้องยังไงก่อนนะ ลืม ร้องบ่เป็น โอ้ย ทางไหม ผู้ใดกลับบ้านนี่ทางมันดี ปูปานว่าแบบโอ้ยปานว่าขับรถในนุ่น ธรรมถนนคือมันดีคักแท้ เหมือนบินได้ขี่ทีลอยได้เลยกับเฝ้าคือกัน แต่หันถนนมันบ่ดี รถข่อยมันเป็นสองล้อ แต่สองล้อขี่ตกหลุมรถกันลอยจะยกล้อบุญเด่นน่ะ หาว่าหลาย บิดแห้งกับบ่ได้ ถนนกับเป็นใจคักโพด เป็นใจคักเป็นใจให้บิดรถนะ ผู้ใดว่าถนนเมืองเฮามันบ่ดี ถนนเมืองเฮามันดีก็หยังนี่ มีแต่หลุมแม่นบ่ล่ะ เพราะว่ายิ่งหลุมหลายเฮาก็บ่ต้องขี่รถเร็วเด้เฮาก็ค่อยๆขี่รถช้าๆบัดทีนี้พอเฮาขี่ช้ามันก็ปลอดภัยแม่นบ่ แต่ว่าเฮารีบเฮาก็ค่อยขี่เร็วๆทำนั้นตัว คนบ้านเดียวกันก็มองตากันลมมาแห้งแท้ ผู้หันหินดีดใส่บัตรไทย15 กิโลเองตัวเนี่ย ไกลหอดแล้ว โอ้ยสบาย ชิวๆเลย ไฟเขียวไฟแดงแล้ว อันเตียนี่นาทีโนนศิลาบ่ล่ะ หรือทางใดเนี่ย บ่แม่นบ่ทันเอ้ยบ่ทันได้ฮอดบัดแม่นอีหลีมันอยู่โซนโนนศิลา ก็สิต้องวิ่งเลน ทางซ้าย เพราะว่ามันไฟเขียวตรงไปเด้ ทางขวามันยังบ่ทันได้ไฟเขียว ติดไฟแดงอยู่ เฮาก็ฟ้าวแล่นไปโลด เฮาก็วิ่งได้เด้ทาง ซ้ายเฮาก็วิ่งไปตัว ค่อยๆวิ่งไปจ้ะเนาะ ค่อยๆแล่นไป โอ้ เดี๋ยวนี้รถบรรทุกเพิ่นหลายเนาะ รถบรรทุกโอ้ยตกหลุม รถโอ้ยอีก9 กิโลพะนะ สิฮอดแล้วอีก9 กิโลเอง แป๊บเดียว12 นาทีฮอดแล้ว บ่ไกลตัวนี้นี่โนนศิลานี่ก็10 นาทีบิดแป๊บเดียว บิดปืดปืดก็ฮอดโลด ไกลจักหน่อยแน่ บิดไกล เดี๋ยว แป๊บหนึ่งหลีกทางเพิ่นก่อน หลีกทางให้เพิ่น เอาก็ไปต่อไปที่นี่ ฮอดโนนศิลาแล้วอีหลี ถ้าฮอดโนนศิลาแล้วก็ บ่ไกลดอกบ้านไผ่ บิดแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว แต่ก็ว่าแป๊บเดียวเนาะ เขามาโอขี่เหมือนขี่แป๊บเดียวเองเด้ ขี่บ่โดนนะ เพราะว่าก็ไปชิวๆเดี๋ยวก็ฮอดแล้วอีกจักแป๊บหนึ่งก็ฮอดแล้วฟ้าวไปทางไหนนะแต่ว่าก็หิวข้าวแล้วเด้นี่ ไม่ตอนนี้ก็หิวข้าวเด้ ต้องไปกินข้าวก่อน ไอ้นี่เพิ่นบอกว่าอีก10 นาทีก็ฮอดแล้ว บิดแซงเพิ่นไปก่อน ตีไฟเลี้ยวไว้ แป๊บนึงก็ฮอดแล้ว บ่ไกลบ่ไกล แบต360เบิดแล้ว อันนี้ก็ชาร์จไว้ทั้งคืนโลดบัดทีนี้ อันนี้บ้านโนนงิ้ว ทันได้ฮอด ต้องอ๋อไฟเขียวไฟแดงต้องวิ่งเลนกลาง เลี้ยวขวาบ่ เลี้ยวขวาไปทางไหน มหาสารคามด้วยนะ ตรงไป อ๋อเพิ่นพาไปทางนี้ เขาว่าไป นี่ไงบิ๊กซีถึงแล้ว บ้านไผ่2 กิโล เดี๋ยวจะเลี้ยว ติดข้างหน้านะ ไฟแดง ใช่ ไฟแดง เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน เดี๋ยวไปจอดรอ ค่อยๆขยับไป ในที่สุดข่อยก็ฮอดแล้ว ข่อยก็ฮอดบ้านไผ่แล้ว เย่นี่ไง ไป ชึบ นี่ป้ายบ้านไผ่ เย่ในที่สุดก็ถึงบ้านไผ่แล้ว เย่เย่เย่ ถึงสักที นี่จ้ะ ถึงแล้ว ถึงบ้านไผ่แล้ว นี่เห็นไหม ถึงบ้านไผ่แล้ว ข่อยถึงบ้านไผ่แล้ว จอดไฟแดงอยู่ ในที่สุดก็มาฮอดสักที ถึงแล้ว อันดับแรกนะ ขออาบน้ำก่อนเพราะว่าร้อนมาก คนบ้านทางใด อำเภอชนบทชัยภูมิเลี้ยวซ้ายขอนแก่นตรงไปบ้านไผ่เลี้ยวขวามหาสารคามก็เลี้ยวขวา เอาไว้เป็นว่าคุณจะไปที่ไหน ไปบ้านไผ่ใช่ไหม ไปบ้านไผ่งั้นเราก็เลี้ยวขวา เข้าในเมืองขอนแก่นไหม ถ้าเข้าในเมืองขอนแก่นแล้วก็ตรงไป ไม่อะเราจะเลี้ยวขวา เราจะไปบ้านไผ่ เราถึงแล้ว ตรงนี้เป็นสี่แยก เขาเรียกอะไร สี่แยกบ้านไผ่ แม่นบอแม่นแล้ว เฮ้ย ในที่สุดก็ถึง ถึงเร็วด้วยนะ ถึงแบบว่าฟ้าไม่มืดโคตรสุดยอดเลย เราทำเวลาได้ดี ปกติเราอาจจะต้องถึงแบบประมาณสักทุ่มหนึ่งนิดๆไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว เขียวแล้วจ้า แต่ว่ารถว่าขยับเลยจ้า รถขยับแล้วใส่เกียร์ บิดคันเร่งออกตัว ไฟเขียวนานๆหน่อยเด้อ ฮอดแล้วบ้านไผ่ ลงไป ขอบคุณทุกคนที่อยู่เดินทางด้วยกันนะคะเราก็ถึงบ้านแล้ว จะบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ เดินทางแม้เราจะหลงบ้างเลยบ้างกลับรถบ่อยบ้างก็เป็นธรรมดานะคะ ก็เดี๋ยวถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปพักกินข้าวอาบน้ำก่อนเพราะว่าอยากอาบน้ำมากบอกเลยว่าแบบ เหงื่อท่วมมาก ต้องรีบไปอาบน้ำ ชิคก็ นี่นะคะหน้า10 ชั่วโมง <laughs> วันนี้400 กว่าโลนะคะไปกลับก็น่าจะเกือบ1,000 กิโล โอเค น้ำมันเหลือ2 ขีดค่ะ ก็เรามาดูกันว่า ตอนนี้400 กว่าโล428 กิโล โอเคค่ะ ประมาณนี้
ขอบคุณนะคะ